เวลาไปในหมู่บ้านคุณยายในบ้านหินเขาจะโอ้ช้างมาแล้ว พาเดินเข้าในหมู่บ้านเลยนะคะจะได้เคยชินนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ เดี๋ยวจะพา ตัวเล็กไปเดินออกกำลังกายค่ะ วันนี้จะให้พี่ขุนนะคะพี่ขุนเป็นคนพาน้องเดินเนาะ หนุนแม่โบแม่โบอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ นี่น้องผากำลังมาอาบน้ำ พี่ขุนจะไปไหน พี่ขุนพี่ขุนพอได้โอกาสเดินด้วยค่ะ ดูหุ่นแม่แม่ดูหุ่นลูกชายเดี๋ยวนี้ตัวสูงมาก นี่ตัวสูงมากเลยค่ะ นี่ตัวเล็ก หืมหืม อันนี้เดินกับพี่ขุนนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวพี่ผานะคะ พี่ผากินน้ำก่อน คือวุ่นวายมากค่ะคิดตุ่นแรงของเรานะคะ พี่ขุนก็เรียกไม่มาค่ะ ตัวเล็กก็เดินไม่หยุด ฝั่งนู้นก็แม่โบนะ พี่ขุนพร้อมยังน้องพร้อมแล้ว แอะ ตัวเล็กตาแป๋ว ไปพี่ขุนต้องหัดพาน้องเดินโอ้ดูยกค่ะ เพราะว่าต่อไปเวลาไปไหนด้วยกันก็ต้องเดินด้วยกันพี่กับน้องนะคะ ตัวเล็กก็เดินก็ลอดไปลอดมาพี่ขุนก็อยู่ไม่นิ่งโอ้ มัดได้ยัง มัดได้หรือยังขวัญรัก ตัวเล็ก ลอดท้องทำไม ดูดู ดินอย่างเดียวเลย พี่ขุนบอกพร้อมแล้วครับพ่อเราจะไปเดินที่ไหนกันดี ดูน้อง ตอนนี้น้องอยู่อยู่ใต้คางได้พอดีเลย มัดเสร็จแล้วนะคะมัดเสร็จแล้วก็เอาถอดอันนี้เลยเหรอควารัก
เอา
เราจะใส่ได้ไหม วันนี้วันนี้จะถอดออกออกจากขาเลยนะคะ ปกติจะเอาโซ่ไปด้วย ก่อนน้องเมย์ก็ตกใจพี่ขุน พี่ขุนนี่ไม่ธรรมดาดูดูทำอะไรนะพี่ขุน ทำอะไรคะ เอ้ยดูบิดขี้เกียจอีกโอ้ยดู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 ทำดูทำเออ วันนี้วันนี้แล้วเมื่อวานได้ถอดขาตัวเล็กไหม เอาเมื่อวานก็ถอด เขาเริ่มใส่ได้แล้วตอนนั้นตอนนั้นถอดออกจากโซ่คุมกันนะคะสามคน บายพร้อมแล้วค่ะโอ้ดูตัวเล็ก เด็กบอกผมขอพร้อมแล้วครับ จะไปไหนกันนี่วันนี้พี่ขุนจะพาน้องไปไหนเนาะ เดี๋ยวรอให้พี่เมฆเตรียมเสบียงก่อนตัวเล็ก <laughs> อืม หนูนำหน้าพี่เลยค่ะโอ้หนูรู้หนูรู้ หนูเคยไปหนูจำได้ <laughs> ตัวเล็ก ดูดูทำหน้า
เดินถึงมัน เดินถึงมันถึง
อืม ไปค่ะ เขาต้องหัดเดินนะคะเวลาไปแห่งานแห่อะไรก็พลักก็ขึ้นข้างบนนะคะพี่เมฆก็ต้องเดินคู่กับน้องแบบนี้นะคะ เสียงอะไร
อย่าตีนกัน
<laughs> พี่ขุนอย่าดึงหางน้องเด้อพี่ขุน พี่ขุนเก็บขาห้าด้วยค่ะ พี่ขุนพี่ขุนชอบโชว์ขาที่ห้า
คนรักโอ้คนแจ็ค
บ้า
โอ้ย
พอรักมาเชือกพี่ขุนดีไหมนะ ไปค่ะ เดินนำหน้าเลย พี่ขุนบอกโอ้เวลาไปแห่งานเดี๋ยวใครๆจะว่าผมมีลูกนะพ่อ ผมยังเป็นหนุ่มอยู่เลย เดินจับขาน้อง หน้าตาสดใสมากค่ะตัวเล็ก ตาแป้วเลย แฝดพี่แฝดแฝดน้องแม่แม่หลายท่านบอกว่าหน้าตาคล้ายๆกัน พี่กับน้อง เดินไปทางไหนหนึ่งความรัก
เดินไปเขาช้างบ้าน เหมือนเดิมเลย
มอไซค์เด้อ มอไซค์เขากำลังมานะ
เอา เอา เอา
ตัวเล็กหยุดตัวเล็กเบรกตัวเล็กเบรก
เออ
<laughs> อ่าเดี๋ยวนี้รู้จักเบรกด้วยนะคะปกตินี่โอ้ เดินหน้าอย่างเดียวหนูต้องรู้คำว่า
รางวัลรางวัลคนเก่ง
เฮาเฮาเฮาคือให้หนูหยุด เพราะว่าน้องยังไม่รู้รู้ภาษาเลยเนาะ
อันนี้ เดี๋ยวนะ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ค่ะพี่ขุนก็เดินเร็วตัวเล็กก็เร็วค่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เวลาไปทัวร์ก็เดินแบบนี้นะคะคู่กันเดินอยู่ในหมู่บ้าน
งานลูกต่างครับ
เวลาไปในหมู่บ้านคุณยายในบ้านเห็นเขาจะโอ้ยช้างมาแล้ว พาเดินเข้าในหมู่บ้านเลยนะคะจะได้เคยชินนะคะ พี่ขุนพี่ขุนชอบเคาะหัวน้องพี่ขุนน่ะ ถ้าเป็นคนก็ชอบตบหัวนะคะชอบแกล้งค่ะพี่ขุน เริ่มเก่งแล้ว วันนี้เดินเดินคล่องมากเลยค่ะโซ่ก็ไม่ได้ใส่แล้วนะคะ
มา เออจำ
ต้องรอดูเวลาออกงานจริงนะคะจะเป็นยังไงเนาะ
ได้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 จะครับจะครับเอาผมมาให้ครับ
ดูดูดูหาเสบียงค่ะ ตัวเล็กชอบขอเสบียง
เออ
เดินผ่านปู่ตาแล้วนะคะก็ เราก็จะมีพิธีการปัสสะเนาะปัสสะก็คือการปัดรังควานในวันพฤหัสที่สองธันวาคมนี้นะคะ คือเราไปดูกับพระท่านมาแล้วก็ได้เรียนเชิญคุณปู่บุญมาแสนดีมาทำพิธีให้นะคะเพราะว่าตอนพี่ขุนก็ให้ให้คุณปู่ท่านมาทำพิธีให้ ก็ตอนเช้าเราก็ต้องเส้นไหว้บอกพระครูประกรรมนะคะแล้วก็บอกตาหลักบ้าน ผีบ้านผีเรือนทุกที่นะคะว่าเราจะทำพิธีปัสสาวะช้าง อย่าให้ขัดขวางอย่าให้อะไรเนาะ เสร็จแล้วก็ จะได้ทำพิธีกันเหมือนที่เคยทำให้พี่ขุนเออ แต่ว่าตอนนั้นเราเราไม่ไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปเป็นอะไรเนาะตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ นี่ค่ะเดินออกไป ก็มาอัปเดตให้แม่ๆทุกท่านได้รับชมนะคะว่าน้องเดินเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนี้ก็แค่สองคนก็คุมได้นะคะขวัญรักกับน้องเมฆเนาะแต่ก่อนต้องคุมกันหลายๆคนเพราะว่าใน งานจริงๆเวลาไปก็ต้องคุมอยู่แค่สองคนแค่นี้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ